สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา เนตรสุวรรณ จากงานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ ฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม สำหรับภาพรวมของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 ของ สี่ จังหวัด จำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สามสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้ว สิบสอง ราย เหลือยังรักษาตัวอยู่ ยี่สิบสี่ รายค่ะ ซึ่งปัจจุบันยังไม่พบรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มในแต่ละพื้นที่ค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี ยอดผู้ติดเชื้อ แปด ราย รักษาหายแล้ว สาม ราย ยังรักษาตัวอยู่ ห้า รายค่ะ โดยสถานการณ์ล่าสุดของทางจังหวัดนะคะ ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ โดยให้ผู้ที่ตกงาน สมัครเป็นลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติงานในการฉีดฆ่าเชื้อไวรัส covid-19 และเย็บหน้ากากอนามัย อีกทั้งยังคงเดินหน้าแจกถุงยังชีพ ข้าวสาร และเครื่องอุปโภคบริโภค เจลแอลกอฮอล์ขวดบรรจุภัณฑ์ชนิดหัวปั๊ม และหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ค่ะ รวมถึงยังดำเนินการฉีดฆ่าเชื้อไวรัส covid-19 ตามแหล่งชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวสาธารณะอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี นำผักผลไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสองแห่ง เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ ในการปฏิบัติหน้าที่ และยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรอีกด้วยค่ะ ในส่วนของจังหวัดราชบุรี มีจำนวนผู้ติดเชื้อ แปด ราย รักษาหายแล้ว สี่ ราย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สาม ราย และเสียชีวิต หนึ่ง ราย โดยมาตรการการช่วยเหลือล่าสุด เหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ตั้งจุดอาหารเย็นฟรี แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรค ซึ่งได้ตั้งจุดบริการอาหารเย็น สาม จุดคือ บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ บริเวณสนามกีฬาจังหวัด และหน้าวัดเทพอาวาส ในส่วนของจังหวัดนครปฐม มีจำนวนผู้ติดเชื้อรวม ยี่สิบ ราย รักษาหายแล้ว ห้า ราย และยังคงรักษาตัวอยู่ สิบห้า รายค่ะ โดยในช่วงบ่ายวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ได้มีการไลฟ์สดร่วมกับนายแพทย์สาธารณสุข และวัฒนธรรมจังหวัด เกี่ยวกับสถานการณ์ในจังหวัด และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ว่าจังหวัดนครปฐมจะคัดกรองตรวจหาผู้ติดเชื้ออย่างเข้มข้น เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 ทั้งนี้ได้มีการงดจัดประเพณีสงกรานต์ งดการเดินทางกลับบ้าน หรือออกนอกพื้นที่ รวมถึงการจัดงานอื่นๆ ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค ยกเว้นงานที่ไม่สามารถเลื่อนได้ เช่น งานศพ และการให้ความรู้ Tip and Trick สู้ภัย covid-19 ผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์ค่ะ ในส่วนของจังหวัดสมุทรสงคราม มีจำนวนผู้ติดเชื้อหนึ่งราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ สำหรับสถานการณ์ล่าสุด ผู้ว่าราชการได้มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ชิ้น ให้กับศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกัน เฝ้าระวัง และควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อนำไปสนับสนุนหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid สิบเก้า ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการยังได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยตลาดสดเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม และกำชับให้ผู้ดูแลตลาดรณรงค์และแจ้งพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนผู้มาเดินซื้อสินค้าบริเวณตลาดสด โดยให้สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคน และสร้างการรับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคดังกล่าว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid สิบเก้า ค่ะ ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ยังไม่มีบุคลากรติดเชื้อ หรือเข้าข่ายเฝ้าระวัง ซึ่งปัจจุบันสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ดำเนินการตามมาตรการ Social Distancing โดยให้บุคลากรทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสามสิบเก้า คน ปฏิบัติงานเหลื่อมเวลาจำนวน สองร้อยหกสิบสาม คน ปฏิบัติงานที่บ้าน ห้าร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นประมาณร้อยละ แปดสิบ ของจำนวนบุคลากรทั้งหมด ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมชลประทาน ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ